สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราสามารถดึงข้อมูลจากชีตนะครับ มาแสดงเป็นกราฟได้แล้วนะครับ แต่กรณีที่เรามีข้อมูลหลายแถวนะครับ หรือว่ามีหลายคอลัมน์ แต่เราไปเลือกเอาเฉพาะแถวที่ต้องการ หรือว่าเลือกเอาเฉพาะคอลัมน์ที่ต้องการมาแสดงเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราไปลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องไปที่ชีตก่อนนี่นะครับ อันนี้ผมทำข้อมูลตัวอย่างขึ้นมานะครับ ส่วนเราจะไปประยุกต์เป็นอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ เช่นจะไปทำเป็นรับนักเรียนรายวันนะครับ เช็คนักเรียนมาเรียนแต่ละวันแต่ละชั้นอะไรเงี้ยก็ไปประยุกต์ได้นะครับ ข้อมูลนะครับมันก็จะมีคอลัมน์ A นะครับ เป็นข้อมูลว่ามไหนนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับคอลัมน์ B เป็นต้นไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะไปแสดงผลนะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่เราใช้คำสั่งนะครับฟังก์ชัน get data เนี่ยนะครับ มันจะดึงข้อมูลทั้งหมดเลยนะที่มีอยู่ในชีตขึ้นไปนะครับ พอมันดึงข้อมูลทั้งหมดขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะต้องไปทำการเลือกเอาเฉพาะคอลัมน์ที่เราต้องการ เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเลือกนะครับ เดี๋ยวเรามา logger ดูก่อนนะครับผมจะย้ายคำสั่ง logger มาเช็คตรงนี้นะครับ ว่า data set เนี่ยครับมันได้อะไรมาบ้าง data set นะครับ ก็เรียกใช้เลยนะครับ get value นะครับ ทั้งหมดมาใส่ data set เห็นไหมครับ มันก็จะได้คอลัมน์แรกก็คือวันเห็นไหมครับ ได้คอลัมน์แรกก็คือแถวที่สองมหนึ่งแถวที่สามมสองมสามอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้แบบนี้มาด้วย ทีนี้จริงๆแล้วเราต้องการเฉพาะจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับ ที่จะเอาเอามาแสดงผลนะครับ วิธีการเราจะต้องทำการ map นะครับ map ข้อมูลนะครับ การ map ก็คือการสร้าง array ขึ้นมาใหม่นะครับ จาก array เดิมนะครับ เป็นชุดข้อมูลใหม่ แล้วก็เลือกเอาเฉพาะคอลัมน์ที่เราต้องการ เราเรียกว่า map เอาเฉพาะคอลัมน์ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาเป็นตัวแปรใหม่นะครับ let นะครับ data นะครับสมมติว่า data ชุดที่หนึ่งนะครับ ที่ผมจะดึงออกมานะครับ มีค่าเท่ากับ data set นะครับ data set ที่ดึงข้อมูลมาหมดเนี่ย แล้วทำการ dot map นะครับ dot map ข้อมูลนะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมา จากนั้นผมจะใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า r นะครับ มีค่าเท่ากับ แล้วก็มากกว่า อันนี้เป็น อุ้ย อย่าให้มันห่างกัน ต้องพิมพ์ต่อกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า callback function นะครับ แล้วค่าที่ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ ผมก็ทำเป็น array ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเลือกคอลัมน์นะครับ r นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บ array เข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นคอลัมน์แรกเนี่ยนะครับคอลัมน์ A นี่ก็คือเป็นคอลัมน์ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเริ่มเริ่มจาก อาร์ หนึ่ง ก็คือวันจันทร์คอลัมน์ B นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยเรามีห้านะครับเราเลือกเอาหมดแล้วก็ไล่ทีละอันนะครับก็คือ อาร์ หนึ่ง นะเริ่มจาก อาร์ หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็คั่นด้วยคอมมานะครับคั่นด้วยคอมมาเสร็จแล้วก็ Copy ก็ได้ Ctrl C นะครับ อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขครับเป็นสอง เป็นสาม เป็นเลขสี่เป็นเลขห้า index ที่ห้าก็คือวันศุกร์นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ header นะครับ จากเดิมนะครับเราไปตัดจาก dataset นะครับ เมื่อเราได้ชุดข้อมูลใหม่เป็น data หนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะต้องเป็น data หนึ่ง shift อ่า data หนึ่ง shift นะครับก็คือเราจะได้แถวแรกของชุด data หนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ลองมานะครับทำการ logger ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ Ctrl X นะครับเอา logger มาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเช็ค Data หนึ่งนะครับมาเช็ค Data หนึ่งดูว่าจะได้อะไรนะครับแล้วก็ logger log นะครับ header นะครับจะได้อะไรออกมาจะถูกต้องไหมนะครับอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเรียกใช้เลยครับ ลองกดปุ่มเรียกใช้นะครับดูข้อมูลนะครับนี่นะฮะ ปรากฏว่านะครับเราได้ Data หนึ่งมานะครับก็เป็นชุดข้อมูลนะครับม หนึ่ง ม สอง ม สามนะครับสามแถว ส่วน header นะครับเราก็ได้มาเฉพาะจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่ header นี่ถูกแล้วส่งไปได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการนะครับอยากได้เฉพาะของม หนึ่ง อย่างเดียวนี่นะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของ Data หนึ่งนี่นะครับเราก็จะต้องอระบุ index นะครับ index ศูนย์นะครับ index ศูนย์ตัวนี้เป็น index ศูนย์นะครับใน array เนี้ยนะครับเป็น index ศูนย์อันนี้ index หนึ่งอันนี้ index สองเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่งข้อมูลนะครับ return กลับไปตรงนี้ต้องเปลี่ยนจาก data set นะครับเป็น data หนึ่ง แทนนะครับ Ctrl C มานะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น data หนึ่ง แล้วก็นะครับระบุ array ไปด้วยนะครับว่า data หนึ่ง อ่าเป็น ถ้าเราไม่ระบุตรงนี้นะครับเราก็ไปกำหนด กำหนดที่ index เหมือนเดิมก็ได้นี่มากำหนดว่าจะเอา data ไหนมาโชว์อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรากำหนดณฝั่งนี้นะครับว่าเป็น data ศูนย์ก็คือม หนึ่ง ฝั่งนี้ก็ไม่ต้องใส่ละนะครับก็เหลือแค่ data ธรรมดานะนะครับนี่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับถึงจะถูกต้อง พอกำหนดแบบนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราเรามาบันทึกข้อมูลดูทดสอบกันดูนะครับว่ามันจะ แสดงข้อมูลได้ถูกต้องไหมนะครับโอเคนะครับแล้วก็มา refresh ดูนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ มันจะต้องเป็นข้อมูลม หนึ่ง นะม หนึ่ง จะเป็น สามสิบ ดูวันจันทร์นี่ สามสิบ ตรงไหมอ่าเนี่ยวันจันทร์ สามสิบ นะครับ ถ้าส่งข้อมูลม สอง ยี่สิบเก้า นะครับ มันจะต้องไม่ถึงเลข สามสิบ นะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น index หนึ่งนะครับ แล้วก็ลองบันทึกนะครับ แล้วมาลอง refresh ข้อมูลดูครับ ว่ามันจะต้องไม่ถึง สามสิบ มันคือ ยี่สิบเก้า อ่ะจริงด้วยนะครับ ไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเป็นของม สาม มัน สามสิบสอง มันต้องเลย สามสิบ ไปอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เราก็กำหนดเป็นอ่าศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะกำหนดเป็นสองนะครับ กดบันทึกอันนี้ return ของม สาม ไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลของม สาม นะครับ เรียบร้อยนะครับ สามสิบสอง เห็นไหมครับ ตรงนี้ แปลว่าเราส่งข้อมูล Data ถูกแล้วนะครับ ของแต่ละห้องแต่ละชั้น แต่ละแถวนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้นะครับเนี่ย sharp of sharp of vote อะไรเนี่ยนะครับ ถ้าผมอยากเปลี่ยนเป็นม หนึ่ง ม สอง ม สาม เนี่ยผมจะทำยังไงอ่านะครับ ก็คือผมจะเอาข้อมูลตัวนี้แหละนะครับ ไปทำเป็นข้อมูล sharp of vote นี่นะครับ เราจะทำยังไงอ่ะนะครับ เราก็จะต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ let เหมือนกันนะครับ ผมจะกำหนดเป็น name เนาะนะครับ ตั้งชื่อว่า name ก็ได้ let name นะฮะ มีค่าเท่ากับ map เหมือนกันนะครับ ก็คือเอา data set นี่มา map นะครับ แต่เรา map เอาแค่คอลัมน์เดียว data set map อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมา r เท่ากับมากกว่านะครับ แล้วก็ใส่ array นะครับ แล้วก็บอกว่าเอาเฉพาะ อาร์ ศูนย์ อ่าเอาเฉพาะ อาร์ ศูนย์ อย่างเดียวนะครับ ก็คือเอาเฉพาะคอลัมน์นี้คอลัมน์เดียวนะพอเราเอาเฉพาะคอลัมน์ศูนย์คอลัมน์เดียวนะครับ one ก็จะคือ one ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ ศูนย์ นะครับ ถ้าเราอยากให้มันมีคำว่าม หนึ่ง อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเวลาเรา map name เข้าไปนี่นะครับ เวลาเรา map name เนี่ย เวลาเราส่งข้อมูลไปนี่นะครับ เราก็ส่ง name ไปด้วยตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ ส่งเป็น object ไปเลยนะครับ ก็คือ name colon name อ่า เอาชื่อไปด้วยนะครับ เอาชื่อคอลัมน์ไปด้วย name colon name นะครับ ทีนี้นะครับ name ที่ส่งไปอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้คือ name ศูนย์นะครับ ถ้าจะเอาคำว่าม หนึ่ง ก็คือ name หนึ่งอ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ระบุ array ไปด้วยนะครับ ว่าตำแหน่งที่ส่งไปก็คือหนึ่งนะเอามเอาคำว่าม หนึ่ง ไปอย่างนี้นะครับ พอส่งไปนะครับฝั่งรับนี่นะครับ เราก็มารับค่าฝั่งนี้ มันก็จะได้รับค่ามาเป็น res นะฮะแล้วนะครับเอามาแสดงตรงไหนนะครับ ตรงนี้ label เห็นไหมครับเนี่ย label sharp of vote นี่เราจะเปลี่ยนข้อความนี้ตามตัวแปรที่เราส่งไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะลบทิ้งนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า res name แค่นี้เองนะครับ res dot name แล้วก็กดบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราส่งอะไรมาเนี่ยอ่าสองไม่ใช่ มันต้องสัมพันธ์กันนะครับ ตรงนี้ต้องส่งเป็นศูนย์อ่า ถ้าส่ง name เป็นหนึ่งตัวนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ อ่าถึงจะถูกต้องข้อมูลถึงจะตรงกันนะครับ โอเค มา refresh ดูครับ สมมติว่าผมอยากทำกราฟโชว์เฉพาะม หนึ่ง อย่างเดียว โชว์เฉพาะม หนึ่ง อย่างเดียวเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีคำว่าม หนึ่ง ม หนึ่ง ก็คือ สามสิบ ถูกต้องเลยนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์และถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปถ้าอยากโชว์ม สอง นะครับ ถ้าอยากโชว์ม สอง ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นจากศูนย์เป็นหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะเป็น name สองครับ อันนี้ก็จะเป็นโชว์ข้อมูลของม สอง นะครับ กดบันทึกครับ บันทึกเสร็จจะมา refresh ดูนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟของม สอง อ่าม สอง เห็นไหมครับ ยี่สิบเก้านะไม่ถึง สามสิบ ถูกต้องนะครับ จากนั้นม สาม ทำยังไงอ่ะ data ก็ต้องเป็น data สอง name ก็ต้องเป็น name สาม ก็จะเป็นของม สาม นะครับ กดบันทึกนะครับ ถ้าเป็นของม สาม เนี่ยจะต้องเป็น สามสิบสองในวันจันทร์เนาะดูดูวันจันทร์ตัวเดียวก็ถูกต้องเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับมานี่นะครับ อันนี้ก็บอกว่าเป็นม สาม แล้วก็ สามสิบสอง ข้อมูลที่เหลือก็ต้องถูกหมดนะครับ อันนี้คือวิธีการ ดึงข้อมูลตามแถวที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากแสดงกราฟนะครับม หนึ่ง ก็กราฟหนึ่งแล้วมีคำว่าม หนึ่ง แล้วก็มี แบบเดียวกันม สอง ก็เราก็ต้องไปสร้างกราฟคนละแท่งกันนะครับ เวลาเวลาส่ง Data ไปตัวนี้ก็จะต้องเป็น get data หนึ่ง get data หนึ่ง ก็ไปโชว์กราฟหนึ่ง get data สอง ไปโชว์กราฟสอง get data สาม ไปโชว์ ชาร์ตสามนะครับ แล้วก็ส่งค่าไปตามตัวนี้นะสองอันนี้ก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม ตามนี้ตามมแล้วก็จะได้ สามกราฟที่แสดงค่าไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ชีตเดียวแล้วก็ดึงข้อมูลไปคนละฟังก์ชันนะครับ ก็ไปโชว์ได้เลยนะครับ น่าจะเป็นไอเดียหรือว่าเป็นแนวคิดในการเขียนโค้ดแล้วนะครับสำหรับการแยกนะครับ กรณีที่มีข้อมูลหลายแถวนะครับ เราจะดึงไปยังไง หรือหลายคอลัมน์เราจะแยกคอลัมน์ยังไงนะครับ ก็ไป ฝึกทำตามนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ